จากนั้น จี เอ็ม เอ็ม Grammy เขาส่งไปเรียนบุคลิกภาพ
ใช่
ตอนแรกก็ก็มีความกังวลว่าเฮ้ยไปเรียนกลับมาแล้วมันจะเปลี่ยนไหมเพราะเมื่อก่อนมันน่ารักไอ้ความน่ารักนั้นจะหายไปไหมผมก็เลยบอกว่าเอามาให้หมดแล้วเลือกที่จะใช้ในสิ่งที่เหมาะกับเรา อย่าไปปฏิเสธ อย่าไปคิดว่ามันจะทำให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไปเอามาก่อนแล้วเลือก
อันไหนดีก็ค่อยเอาเอามาปรับ
แล้วเลือกให้เหมาะกับสิ่งที่เราใช้
ใช่ครับ ผมไปเรียนบุคลิกภาพอย่างเงี้ยผมได้ทำหมดเลยอ่ะที่ครูสอนอ่ะ
เช่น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 
เวลาแบบผม เวลาเป็นพรีเซนเตอร์เขาเราจะมีถ่าย เค วี ก่อนที่จะแบบมันจะเป็นชิ้นงานที่เราจะเอาไปใช้ในในแบบงานของสินค้านั้นๆนะครับ
อืม
ครับผม
ผมตอนไปเรียนตอนไปเรียนครูเขาก็สอนให้แบบ
โหมันยากมากนะพี่เนาะ
แบบปึ๊บโพสท่าปึ๊บ
นี่อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องถอดเสื้อนะ
ต้องเอียงยังไง นี่นี่เขาสอนมาอย่างนี้เหรอ
อ่าอ่า
ใช่ครับเพราะว่าผมจะไปเป็นนักเพาะกาย
อ่า
<laughs> วันนี้ไปผิดโรงเรียน
สมมุติว่าจะจะ
เป็นโรงเรียนสอนเพาะกาย
สมมุติว่าจะให้โปรโมท pick pick อันเนี้ยมันต้องทำยังไงสมมติใช้โปรโมท pick อันเนี้ยต้องต้องยืนไงเอาละลำบากแล้ว
ต้องแบบนี้
อ่ะยืน
สมมุติเราต้องเป็นเรื่องราวมาก่อน
นี่
พี่แบงค์เอ่อ
ครับผม
ช้อนช้อนกล้องขึ้นมาหน่อยพี่นิด
พี่แบงค์อยากได้ปิกกีตาร์เหรอครับ
พี่แบงค์ได้มีกีตาร์ครับ
อยู่นี่เลยครับปิกกีตาร์ pidkapom ดีดทีไรโดดทุกที
นี่ ดีดทีไรโดดทุกที ดีดดีดไม่ใช่ดูด เออเออได้ทำจริงเนาะได้ทำหมดเลย
ไม่เขาเขา ดีมากๆผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ
เออได้ทำหมดเลยอ่ะ